ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันอีกแล้วค่ะนะคะ กะโดนเติบแล้วเนาะที่เฮาเอาลูกสาวลงมาโพดตอนนั้นค่ะ มื้อนี้สาวส่าก็ได้เอาลูกสาวที่เหลือค่ะ ลงมาโพดไว้กลางป่ากลางเขากลางสวนคือเก่าค่ะนะคะเนาะ ที่เอาลงมามื้อนี้ก็สิมีหลายอย่างเลยค่ะนะคะ ก็สิมีต้น อันนี้ต้นไชยาเนาะพี่น้อง ต้นผงชูรส ต้นบักพริก ต้นตะไคร้ ต้นมะกรูด ต้นมะขาม ต้นอันหยังกันเนี่ย ข่าค่ะ แล้วก็มีเบี้ยผัก บักถั่ว บักหยังค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันค่ะ ลูกสาวเฮามื้อนี้นะคะ เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งลูกสาวที่เอาลงมาเที่ยวก่อนพุ้นเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดนะคะ สาวส่าก็บ่ค่อยได้ลงมาเด้ เพราะว่าเอามาไว้แล้วกันบ่ลงมาเบิ่ง เพราะว่ามื้อวันศุกร์ วันเสาร์ วันศุกร์ มื้อวาน มื้อก่อนนี่ค่ะ ก็บ่อยู่บ้าน 4 มื้อ 3 มื้อค่ะ นะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆนำกัน แล้วก็สิพาไปเบิ่งลูกสาวอยู่ในซุ้มผักหม่องหั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆนำกันเลยค่ะนะคะ มื้อนี้ลมแฮงแฮงเด้อพี่น้อง ดู งามบ่ล่ะพี่น้อง อันต้นบักพริกก็ทันได้ยายดอกมื้อเนี่ย เพราะว่าลมแฮงฮ้ายแล้วก็แดดแฮงนะคะเนาะ ย้านมันเหงา ต้นข่าข่อยพี่น้อง ข่าข่อยออกหน่อแล้วเด้พี่น้อง มึงกันนะ เห็นบ่ ออกหน่อเสยว่า พี่น้อง ข่าออกหน่อ ดีใจแล้วเนาะ นี่ต้นมะขาม อันนี้ <laughs> ผักสลัด ลงมาสวนวังหัน เห็นมันโป่งขึ้นมาเลยจิ้มใส่นี่ไว้ อันนี้บักกูดพี่น้อง โอ้ย อันนี้ใบบักกูด ต้นบักกูดเนี่ยกำลังแตกใบเนาะค่ะเนาะ ตะไคร้ สับตะไคร้ให้แน่ อันนี้ต้นบักพริกค่ะ เริ่มใหญ่แล้ว ซุ้มที่นั่นไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นเบี้ยบักถั่ว เบี้ยอันหยังก่อนนะ มะเขือเทศ ต้นมะกรูด อันนี้เป็นต้นไชยาเด้นี่พี่น้อง งามบ่ เบิ่งยอดมันดูบาดเนี่ย ต้นผงชูรสอะ เอ้ย อ่อนหลายค่ะพี่น้อง ไอ้สแตมอยู่ไส ไอ้สแตมอยู่พูน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Was machst du?
Ja, was machst du?
Ostereier suchen.
<laughs> Ostereier suchen.
Hab nicht gefunden.
นี่เราเฮ็ดอัน เราหยาบก้อนหินออกมาใหม่ค่ะ มันกว้างกว่าเก่าเนาะ หม่องนี้ก็ได้ ไปค่ะพี่โอน อันนี้ก็เฮ็ดอันค้างอันนั้นแล้ววังหัน เฮ็ดวังหันล่ะ ค้างหมากถั่ว เออ เฮ็ดค้างหมากถั่วไว้นี่แล้วค่ะ แล้วไปเบิ่งลูกสาว ซุมที่อยู่ เอาลงมาเที่ยวก่อนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ไป โอ้ โอ้ ลืมอันนี้ ลืมอันนี้ ลืมอะไรดิเนี่ย ประเทศไทย พุ้นน่ะพี่น้อง อยู่เบิ่งเบิ่ง งามบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อยู่เบิ่งเบิ่งอยู่ ไปนะคะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันจ้ะ นี่ มาเบิ่งซุมอยู่ในซุ้มเฮาเด้อบัดนี้เด้อ ซุมผักกระถิน โอ้ย ตายหัก โอ้ย ขากล้องข่อยหักแล้วล่ะ พี่น้อง เดี๋ยว จับเอาดอก กล้องหมุน ในนี่กะ นั่นพี่น้อง หยังว่า ต้นบักพริกบักหยังเฮาที่เอาลงมานะคะ สะหวันบ่ อันนี้ผักขาวทองมันพี่น้อง ดู ซัดขึ้น ซัดขึ้น ก้อนก้อนอยู่หั่นขี้งัวเด้อหั่นน่ะ <laughs> ทันได้ยาย ต้นบักอือ ขอเบิ่งใกล้ๆก่อน โอ้ย พุ้นน่ะ ต้นบักอือซุมหนึ่งเลยนะพี่น้อง ต้นบักอือ หมากอันพริก หมากหยังเนี่ย หมากกระถิน อันนี้สิแม่นโหระพาข่อยบ่ ไหนพุ้นพี่น้อง หมากถั่ว หมากมะระ หมากแตง หมากถั่ว อันนี้ได้บักพริกนำพี่สาวมาสองต้น บักพริกแหล่ว่าซั่น เดี๋ยวจะเบิ่ง ข่อยปลูกมันสิแหล่บ่ กับบักเขือ บักเขือข่อยเพาะบ่ขึ้น ก็นำพี่สาวมากระถางหนึ่ง บักพริกค่ะ แล้วก็ได้นี่นำลาวมาสองต้นเนี่ย ผักอันเนี้ย ต้นแหล่ โอ้ สามต้น งัดเอามาเนี่ย ผักแพวข่อยบ่ตายว่ะพี่น้อง ผักแพวข่อยบ่ตาย นี่เด้ ผักแพวน่ะ เห็นบ่ บ่ตาย บ่ตาย ดู แพวบ่ตายว่ะ โอ้ย ดีเด้ ปีหน้าจะได้คุ้มดีๆ ได้ผักแพวเนี่ย อันนี้ต้นอิหยังน้อ อีโถบ่เหรอ เพิ่นว่าน่ะ อีโถบ่เนี่ย นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แดดไหม้หลาย แดดไหม้คัก ไปพี่น้อง เฮาไปนั่งเบิ่งนำกันทางพุ้น แดดดีๆ เบิ่งพี่น้อง ผู้บ่าวปั่นจักรยานอยู่พุ้น นี่ก็เป็น อันนี้เป็นอิหยังนอ ดอกอิหยังบุ <coughs> ต้นอันนี้ข่อยงามเลยพี่น้อง ข่อยสะออนนำข่อยบ่ <laughs> ค่ะพี่น้อง เฮาก็เบิ่งผักกันไปแล้วเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง คนมักปลูกผักนะคะ สาวซ่าก็สิปลูกผักปลูกหมี่ไว้ ปีนี้ก็สิได้หลายอย่างคือเก่าค่ะ งามสะออนต้นนี้ เบิ่งดู เบิ่งดู อวบหลาย บัดนี้เอาออกมา จั่งซี้ก็สิซัดขึ้น ซัดขึ้นเด้พี่น้อง เนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้วันจันทร์เนาะ ประเทศเยอรมันก็เป็นวันหยุดค่ะ น่าสิเป็นหยุดทั่วโลกเลยบ่ อันยุโรป อเมริกากันเป็น โบสตันเป็นอีสเตอร์ยุ่นไหม ค่ะ เอ๊ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวก็สิพาลงมาปลูกผักบัดทีนี้ คลิปหน้าก็คิดว่า คลิปหน้าก็สิได้เริ่มปลูกแล้วล่ะค่ะ เนาะ ค่ะ ผู้ใดเบิ่งมาฮอดนี่ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ <laughs> ติแหน่ ค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย